การศึกษาจักรวาลวิทยาทางกายภาพ มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญในช่วงปี 1960 โดยนักฟิสิกส์เจมส์ พีเบิลได้นำเสนอการมองจักรวาลวิทยาทางกายภาพ ที่มีความแตกต่างมากจากเดิมโดยมองจากรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล เราสามารถเรียกสั้นๆได้ว่า CMB ซึ่งรังสีเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลงเหลือมาจากการระเบิดของบิ๊กแบงในเวลาที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์ได้มีการพัฒนาดาวเทียมรุ่นต่างๆเพื่อถ่ายภาพรังสีพื้นหลังของจักรวาลนี้โดยเจมส์ พีเบิลได้พิจารณาการเปลี่ยนแปลงการกระจายของอุณหภูมิที่อยู่ในรังสีพื้นหลังของจักรวาลจนสามารถแจกแจงองค์ประกอบของจักรวาลได้มาเป็น3ประเภทใหญ่ๆจากในกราฟจะมีทั้งหมดอยู่3พีคโดยพีคหมายเลข1นั้นคือบางสิ่งที่ทำให้จักรวาลนั้นคงรูปอยู่ซึ่งนั่นก็คือพลังงานมืดมีอยู่ 69% ในจักรวาลพีคหมายเลข2คือสสารและพลังงานที่เราสามารถตรวจสอบได้มีอยู่ 5% ในจักรวาล พีคหมายเลข3คือสสารมืดที่เราไม่สามารถตรวจจับได้มีอยู่ 26% ในจักรวาลจากองค์ประกอบของจักรวาลเราต้องมารู้จักกับคำ3คำต่อไปนี้ สสารมืด Dark Matter พลังงานมืด Dark Energy กระแสมืด Dark Flow สสารมืด มาเริ่มกันกับแรงโน้มถ่วงระหว่างดวงดาว จากสมการของนิวตันที่เริ่มจากการพิจารณาลูกแอปเปิลตกสู่พื้นโลก เชื่อมโยงสู่แรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์ แรงดึงดูดมีค่าเท่ากับค่าคงที่ความโน้มถ่วงคูณกับผลคูณของมวลทั้งสองที่พิจารณาอยู่ โดยมีระยะห่างระหว่างมวลทั้งสองเป็น r จากสมการเมื่อมวลทั้งสองอยู่ห่างกันมากๆแรงโน้มถ่วงก็จะมีค่าน้อยลง ด้วยอิทธิพลของความโน้มถ่วงจึงทำให้ดวงจันทร์นั้นโคจรเป็นวงกลมรอบโลก จากสมการแรงเข้าสู่ศูนย์กลางแทนค่าแรงดึงดูดระหว่างมวลโลกกับดวงจันทร์ซึ่งในที่นี้ดวงจันทร์นั้นโคจรรอบโลกจึงจัดค่าตัว m เล็กทั้งสองข้างในสมการจึงได้สมการความเร็วในการที่ดวงจันทร์นั้นโคจรรอบโลกนั้นมีความเร็วเท่าใด ด้วยสมการนี้เมื่อเราพิจารณาในกราฟระหว่างความเร็วกับระยะห่างของมวลที่เป็นจุดศูนย์กลางทำให้พบว่าถ้าดวงจันทร์อยู่ในระยะที่ไกลจากโลกมากๆความเร็วในการโคจรรอบโลกนั้นก็จะมีค่าน้อยลง เมื่อเรามาพิจารณากาแล็กซีจากสมการความเร็วทำให้นักฟิสิกส์คาดว่า มวลที่อยู่ไกลจากศูนย์กลางกาแล็กซีนั้นจะช้าลง ส่วนมวลที่อยู่ใกล้จุดศูนย์กลางกาแล็กซีนั้นก็จะเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อนักดาราศาสตร์สำรวจมวลที่อยู่ไกลจากกาแล็กซีกลับพบว่ากลับไม่ได้ช้าลงตามสมการ แต่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้เคียงกับมวลที่อยู่ใกล้จุดศูนย์กลางกาแล็กซีซึ่งเป็นไปตามกราฟเส้นสีแดง ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามสมการในกราฟเส้นประสีน้ำเงิน ซึ่งเราจะพบว่าในกราฟทั้งสองเส้นนี้มีความแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ซึ่งเมื่อนักฟิสิกส์มองกลับมาในสมการอีกครั้ง เมื่อพิจารณาว่าความเร็วไม่ได้มีค่าลดลง แต่ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางเพิ่มขึ้น นั่นก็หมายความว่าต้องมีมวลหรือสสารอะไรบางอย่าง ที่เรายังไม่สามารถตรวจจับได้ นักฟิสิกส์จึงเรียกว่าสสารมืดหรือ Dark Matter คราวนี้เรามาพิจารณาว่าถ้าสสารทั้งหมดในจักรวาลมีอยู่ 100% โดยจะมีสสารมืดอยู่ 85% และสสารที่เราสามารถตรวจจับได้อยู่ 15% โดยที่สสารมืดนั้นจะเป็นสสารที่ไม่เปล่งแสงและไม่สะท้อนแสง แต่เราสามารถเห็นผลกระทบของสสารมืดได้จากโครงสร้างที่ใหญ่มากๆ อย่างเช่นกาแล็กซีที่จะส่งผลต่อความโน้มถ่วง พลังงานมืด ที่มาได้เริ่มต้นในปี 1915 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้นำเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป พร้อมกับสมการสนามไอน์สไตน์ โดยในที่นี้เราจะมาพิจารณาตัวแปรสำคัญในสมการ นั่นก็คือแลมดาหรือค่าคงที่จักรวาล ในตอนผลเฉลยของชวาร์ซชิลด์นั้นไม่ได้คิดเทอมที่มีแลมดานี้เข้าไปด้วย ต่อมาในปี 1922 อเล็กซานเดอร์ ฟรีแมน สามารถหาค่าผลเฉลยของสมการสนามไอน์สไตน์ได้ โดยที่รวมเทอมของค่าคงที่จักรวาลเข้าไปด้วย โดยในเวลาต่อมาเรียกว่า FLRW Matrix และทำให้ได้ชุดสมการฟรีแมนออกมา ซึ่งเป็นการค้นพบจากทางทฤษฎีว่าจักรวาลมีการขยายตัวในช่วงเริ่มต้นของจักรวาล ในปี 1929 เอ็ดเวิร์ด ฮับเบิล ค้นพบว่าจักรวาลมีการขยายตัว โดยก่อนหน้านี้นักฟิสิกส์หลายคนได้เสนอว่าจักรวาลมีการขยายตัว โดยสังเกตจากกาแล็กซีที่เคลื่อนที่ออกห่างโดยการวัดปรากฏการณ์เลื่อนแดงหรือเรดชิฟต์ แต่ฮับเบิลนั้นโต้แย้งว่านักฟิสิกส์ที่ทำมาก่อนหน้านี้เป็นการพิจารณาเหมือนกับว่ากาแล็กซีทางช้างเผือกนั้นอยู่กับที่ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งถ้าจักรวาลขยายตัวจริง กาแล็กซีทางช้างเผือกก็ต้องเคลื่อนที่ด้วย ฮับเบิลจึงได้ปรับมุมมองใหม่ โดยจินตนาการว่าจักรวาลมีการขยายตัวคล้ายกับพื้นผิวลูกโป่งที่มีการเป่าลมจนขยายตัวออก คราวนี้เรา mark จุดสีแดงไว้ที่กาแล็กซีทางช้างเผือก โดยการขยายตัวจักรวาลแบบฮับเบิลนั้นเปรียบเทียบเหมือนการเป่าลูกโป่งให้มีขนาดใหญ่ขึ้น กาแล็กซีทางช้างเผือกนั้นก็จะเคลื่อนที่พร้อมๆกับกาแล็กซีอื่นๆด้วยเช่นกัน จึงทำให้มีการวัดความเร็วของกาแล็กซีอื่นๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น กระแสการขยายตัวของจักรวาลแบบฮับเบิลนี้จึงเรียกว่ากระแสฮับเบิลหรือ Hubble Flow ฮับเบิลจึงได้เก็บข้อมูลและวัดปรากฏการณ์เลื่อนแดงในกาแล็กซีต่างๆ และนำมาพลอตกราฟ จากนั้นหาเส้นแนวโน้มและหาความชัน ซึ่งค่าความชันนี้เป็นค่าคงที่ที่เรียกว่าค่าคงที่ฮับเบิล จากสมการฟรีแมน ที่พบว่าจักรวาลมีการขยายตัว จากแนวคิดนี้เป็นต้นกำเนิดของทฤษฎีบิ๊กแบงกับ Steady State หลังจากที่มีค่าคงที่ของฮับเบิลจึงได้ค่าความหนาแน่นวิกฤตของเอกภพตามตัวเลขในกรอบสีแดง ซึ่งหมายถึงมวลรวมของจักรวาลนั้นจะเป็นผลทำให้เกิดแรงดึงกลับมีค่าเท่ากับแรงขยายตัวของจักรวาล จากค่าความหนาแน่นวิกฤตของเอกภพนี้จึงเป็นตัวกำหนดของรูปทรงจักรวาล ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ แต่คำถามที่สำคัญก็คือว่าจักรวาลขยายตัวจากอะไร ซึ่งในปัจจุบันนักฟิสิกส์ยังไม่สามารถระบุได้ จึงเรียกว่าพลังงานมืดหรือ Dark Energy กระแสมืด Dark Flow ในปี 2001 นาซาได้ส่งดาวเทียมที่มีชื่อย่อว่าแวมไปถ่ายภาพรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล ขึ้นไปถ่ายภาพตั้งแต่ปี 2001 จนถึงปี 2010 จากภาพถ่ายรังสีพื้นหลัง บริเวณที่อยู่ใกล้กับนอร์มาคลัสเตอร์นั้นกลับพบกระแสที่แปลกประหลาด บริเวณที่อยู่ใกล้กับนอร์มาคลัสเตอร์นั้น กลุ่มกาแล็กซี่กลุ่มหนึ่งกำลังถูกดูดจากบางสิ่งบางอย่าง ที่แม้แต่นักดาราศาสตร์ยังไม่ทราบอย่างแน่ชัด จึงมีการเรียกว่ากระแสมืดหรือ Dark Flow จากโครงสร้าง Laniakea Supercluster นั้น พบเส้นสายบางอย่างที่กำลังดึงดูดให้กาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั้นเคลื่อนที่ตามเส้นสายนี้คล้ายกับการไหลในแม่น้ำซึ่งเรียกว่า The Great Attractor ในตอนนี้เรามี2กระแสใหญ่ๆที่ต้องพิจารณา 1. Hubble Flow ซึ่งเป็นกระแสที่ทำให้กาแล็กซี่นั้นเคลื่อนที่ออกห่างจากกันจากการขยายตัวของจักรวาล อีกหนึ่งกระแสนั่นก็คือ Dark Flow เป็นกระแสที่ทำให้กาแล็กซี่ต่างๆนั้นมารวมกันเป็นกระจุก ซึ่งทำให้ทิศทางความเร็วของกาแล็กซี่นั้นมีความสเปะสปะ ในการสร้างแบบจำลอง Laniakea นั้น จึงเป็นการเลือกใช้ Peculiar Velocity โดยในที่นี้จะแปลเป็นไทยว่าความเร็วเฉพาะเจาะจง ซึ่งเป็นการพิจารณาองค์ประกอบของความเร็วกาแล็กซี่ที่เบี่ยงเบนหรือคลาดเคลื่อนจาก Hubble Flow นอกจากนี้ในการสร้างแบบจำลอง Laniakea นั้น ยังมีการประยุกต์ทางฟิสิกส์และคณิตศาสตร์อื่นๆอีกมากมาย จนได้แบบจำลอง Laniakea ในภาษาฮาวายที่แปลว่าสวรรค์อันยิ่งใหญ่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ตกข่าวจากช่องเรานะครับ สวัสดีครับ